โอ๊ย เป็นจังไหนค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไหนค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศขายที่ยโสแล้วนะคะ โอ้กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เอฟ ซี ชมรมผู้ใหญ่บ้าน <laughs> โอ้ย สะใจอีชอยยิ่งนักนะคะ นะ เออผู้ใหญ่บ้านนะคะออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ ว่านะคะจะทำการนะจ๊ะขายสมบัติอยู่ยโส นะ <laughs> สดสดร้อนๆเลยจ้ะแม่แม่จ๋าประกาศแบบสดสดร้อนๆเลยโอ้ยไปไปงานบุญบั้งไฟ นะ อันผู้ใหญ่บ้านน่ะเราเป็นเจ้าภาพงานบุญบั้งไฟเนาะอยู่ยโสบัดเนี่ย เออก็เลยแบบว่าถือโอกาสดีเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะใครสนใจนะคะที่ดินแถวเลิงนกทา <laughs> ผู้ใดสนใจเด้อแม่แม่กะแบบว่า ไปเยี่ยมไปชมไปจับไปจ่องไปซื้อกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ <laughs> ไปหาซื้อกันได้เด้อพี่น้องโอ้ย ฉลองสิคะข่าวดีเรื่องดีขนาดนี้ต้องฉลองนะคะแม่แม่คะเฮาสิแบบ <laughs> สะใจอีชอยยิ่งนักอืม บ่ให้ลูกมาติ <laughs> กูขายที่ก็ได้ โอ้ คนละหมัดไปเลยจ้ะ บ่ให้ลูกมาติ สั่งกับมันอยู่หรอกจ้ะ โอ๊ย สะใจอีชอยยิ่งนัก นะ คนสวยยังมูสูนั่นนะกูบอกไว้โลดนะมันต้องเจออย่างนี้มันต้องเจออย่างซี่ หญิง เออมันต้องเจอแบบนี้ มันสิมาแบบโอ้โห เอาไปซะทุกอย่างได้ไปซะทุกอย่างไม่ได้ค่ะนะ เออ ได้ไปตั้งหลายร้อยล้านแล้วหนู นะ เสียวยังอีกเสียวยังอีกโอ้ยสำนีกับพ่อแล้วค่ะพ่อแล้วหนูโอ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย สะใจหลายแม่เฮ้ย เออข่าววงในเขาบอกว่าสี่สิบห้าล้านเด้อแม่สี่สิบห้าล้านเด้อเออนะอีพออีแม่สี่สิบห้าล้าน <laughs> เอออืมแต่ว่ากะขันมันอันเอาเอาอีหลีซะขายได้ซ้ำใดกันเขาก็เอาอยู่สามสิบล้านเขาก็เอาอยู่แหละแต่ว่าแบบว่าเพราะว่าเขาที่ตรงนั้นมันมันบ่ได้ใส่งานมันมันไม่มีเขาเรียกอะไรมันมันบ่มีเงินเขามันบ่มีอีหยังเขาเพราะฉะนั้นที่ตรงนั้นก็คือแบบว่าขายทิ้งไปซะได้ได้มาจากอันเอายี่สิบสามสิบล้านก็ยังดีกว่าบ่ได้อีหยังเลยจังซี่แหมเออแม่นบ่ล่ะเพราะว่าที่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้วที่ตรงนั้นมันบ่บ่บ่แบบว่าบ่มีเงินงอกเงยจังซี่แหมอืมก็เลยเป็นแบบว่ากำขี้ดีกว่ากำตดบอกง่ายๆเออบอกง่ายๆเลยเพราะที่มันไม่ได้อยู่แบบที่มันบ่แม่นที่แบบงามที่แบบทำอะไรแล้วงอกเงยไงเออที่มันเป็นบอกง่ายๆเป็นที่บอดน่ะมันบ่แม่นที่แบบอุ้ยเขตในเมืองเขตรอบเมืองอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็บ่แม่นมันก็บ่บ่ประมาณนั้นอย่างเสียเนาะเออนั่นล่ะแต่กะแต่กะขายก็ดีอยู่พ่อแม่พี่น้องขายนั่นดีแล้วล่ะเพราะว่าตัดปัญหาไปเลยพ่อแม่พี่น้องจ้าตัดปัญหาเลยว่าแบบนะคาราคาซังเดี๋ยวโน่นนี่นั่นจังซี่แหมตัดปัญหาไปโลดเนาะโอ้ยตายจังสี่ล่ะผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดจังสี่ล่ะเออ เอฟ ซี เขามักแบบนี้ เอฟ ซี เขาชอบคนสู้นะสู้มันแน่นะจะไปดีกับมันหลายซุ่มหาเนี่ยแห่งดีแห่งแต่ได้ใจนะเออจำไว้ความดีของเรามันใช้กับคนเลวไม่ได้ค่ะมันใส่บ่ได้หนูคนเลวน่ะเราต้องหันด้านเลวเข้าหามันค่ะเนาะจำเป็นบทเรียนชีวิตเลยค่ะหนูค่ะพอบอกเลยแต่ก่อนฉันก็เคยดีขึ้นหนูนี่แหละฉันบอกเลยฉันก็เคยดีฉันเคยเอื้ออาทรพอเป็นคนหนึ่งเลยที่แบบว่าอืมฉันดีนี่ฉันดีสุดๆแต่พอวันหนึ่งเนี่ยแบบประสบการณ์ชีวิตน่ะมันสอนเรามันสอนเราเลยว่าถ้าเราเจอคนแบบนี้ปุ๊บนะมึงเห็ดซัวนะมันโหลดมึงไม่ต้องไปดีกับมันหรอกเพราะคนพวกนี้ต่อให้เราทำดีเท่าไหร่อ่ะเขาก็ไม่เห็นว่าเราดีเขาจะไม่เห็นความดีของเราจริงๆนะรักตัวเองนะคะทำเพื่อตัวเองเนาะอย่าไปคิดหอดผู้อื่นเขาหลายคิดหอดจากของไว้ก่อนนะขนาดคนอื่นเขายังคิดถึงแต่ตัวเองเลยนะทำไมเราถึงไม่คิดถึงตัวเราเองถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นคิดถึงตัวเองก่อนค่ะนะพวกคนชั่วน่ะเราต้องหันด้านแบดเข้าหามันนะด้านดีๆเราหันหาคนดีๆค่ะโอเคป่ะโอ้ยมือนี่สะใจหลายสะใจแล้วไอ้อีจะกรึบแม่อีจะกรึบ <laughs> อ่าฉลองแม่